สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะผมวันนี้เราก็กลับมาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็ Crypto currency กันนะผมในวันที่ 4 มกราคม 2567 กันนั่นเองนะผมเกือบจะ 66 กัน <laughs> อีกรอบนะโอเค67 นะครับผมก็ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะดู Bitcoin เน้นๆกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมคือเมื่อวานเนี่ยมันเกิดอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเรื่องของ ETF ใช่ไหม มันมีข่าวลือว่าเขาSEC เนี่ย reject ออกหมดเลย ก็เลยกลายเป็นแท่งแดงอย่างที่เห็นคือแบบ อันเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผม เมื่อคืนนี้คือแบบ มีเล่นมีมนิดนึงนะครับ เขาบอกว่า Bitcoin ไม่มีวันตาย พอ Bitcoin ไม่มีวันตายเท่านั้นแหละ เส้นนี้แม่งมาเลย <laughs> แต่โจ้ยตอนแรกนะ ETF เนี่ยกำลังจะสวยเลยโอ้โหโผล่ขึ้นมาแล้วก็มีการขายเทเล็กน้อยนะครับผมแล้วทีนี้พอมีบอกว่า Bitcoin จะไม่มีวันตาย ไอ้เส้นเนี้ยแม่งลงมาจากแถวๆนี้อยู่นะลงมาปืดเลยเส้นเดียวไอ้เส้นเนี้ยนะครับผมมองว่านะมันเกิดจากการ บอทนะครับผมบอทของไอ้พวกวาฬเนี่ยแหละ พอมันเข้า trigger ใช่ป่ะหลายๆคนเข้าอ่ะมันก็จะแบบ รีบเทขายทันทีเลยคือแบบพอสร้างสถานการณ์ปุ๊บมันเทขายปืดยาวยับเลยอารมณ์ประมาณนี้นะครับผมอ่ะแล้วดู time frame สักประมาณ1ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยการลงของมันเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะก็เพียงแค่ว่าพอ test เสร็จปุ๊บร่วงเลยปึ้ง แล้วก็มีการ pull back กลับขึ้นไป oversold แน่นอนตรงนี้ใช่ไหมชัดเจนผมมองว่านะ ฝั่งเนี้ยน่าจะ พักฐานอีกแล้วก็คือช่วงนี้จะกลายเป็นช่วง sideway ใหญ่ๆอีกช่วงหนึ่งนะฮะ ก็รอกันไป อดทนกันไป ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะอดทนไปได้ถึงขนาดไหนแต่ว่าผมก็ต้องอดทนนะครับผมใครที่มีของไม่มีของก็ DCA เอาใครที่มีของก็เก็บไว้เรื่อยๆนะครับผมก็ ยังไงเดี๋ยวมันก็ขึ้นสถานการณ์เนี้ยมันทำสถานการณ์เฉยๆอ่ะเดี๋ยวมันก็ขึ้นเองแหละพอมันชนเส้นปุ๊บมันขึ้นปั๊บเลยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมดู time frame 4ชั่วโมงดิเห็นไหม มันมาแตะ EMA 50แล้วก็มีมาแตะเส้นไอ้เนี่ยเห็นไหมเส้นเนี้ยเส้น trend line ก็เท่ากับว่าไอ้ตรงเนี้ย มันก็ชน1ชน2ไม่ผ่าน1ใช่ไหมอ่ะยังเหลืออีกรอบนึงไม่ผ่าน2ใช่ป่ะยังอีกเหลืออีกรอบนึงอ่ะขึ้นมาอย่างเงี้ยอ่ะเต็มที่อีก2รอบอ่ะ ผมก็มองว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นนี้อ่ะ ล้าง divergence ครั้งเดียวจบใช่ไหม easy ชีวิต อ่ะโอเคกลับมาดูโซลาร่าแล้วกันนะผมโซลาร่านี่คือแบบลงมา80เลยใช่ไหมประมาณ80เท่าไหร่81ถูกไหมคืออย่างที่พวกผมคุยกันไว้นะผมว่าเนี่ย ถ้ามันพ้นเส้นนี้แล้วใช่ป่ะแล้วมันเกิดขึ้นเป็น parabolic แบบเนี้ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคือการดึงกลับมาแน่นอนเพราะว่ามันห่างเส้นจาก EMA 50นะถูกไหม แล้วทีนี้ หัวตรงเนี้ยมันคือแนวรับ ซึ่งก็คุยกันในกลุ่มนะครับผมว่า มีคำถามว่าเฮ้ยมันจะลงไปถึงแค่80เลยเหรอวะ ลงไปถึง8มันยังเคยมาแล้วอ่ะ นี่80เองใช่ไหมแล้วถามว่ามันจะถึง60ไหม ก็มีโอกาสถึงแต่เป็นไปได้ยากแน่ ก็มีคนคุยในกลุ่มไลน์พวกผมเนี่ยนะผมก็คือทุกคนเนี่ยเข้ามาคุยกันในกลุ่มไลน์นะไลน์ก็อยู่ใต้ description ก็สามารถ เข้าไปกดลิงก์จริงได้นะครับผมก็รับทุกคนผมเปิดรับทุกคนแล้วก็ แสดงความคิดเห็น ในกรอบของคริปโตหรือเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับ ในเศรษฐกิจการเมืองอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าไม่ขอความรุนแรงอย่างเดียวนะผมห้ามปั่นห้ามอะไรอย่างนี้ก็มาคุยกันเป็น แบบ แบ่งความรู้กันนะครับผมก็มีหลายๆท่านเนี่ยก็เข้ามาแบ่งความรู้บางทีเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เลยนะอยู่ดีๆก็ส่งมา โอเค ผมเข้าใจแล้วส่วนเรื่องข่าวเนี่ยผมไม่ค่อยติดตามเท่าไหร่เพราะผมจะดูกราฟเป็นหลัก ถูกไหม คือผมสายเทคนิคอะเนาะโอเคก็ว่ากันไปนะครับผมประมาณนี้เนาะถ้าถามว่ามันดีดอย่างนี้มาแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เส้นนี้เลย เส้นนี้ ก็ถูกกดเหมือน เจ้าตัวของ Bitcoin นั่นแหละฮะ ไม่มีอะไรมากใช่ไหมอันเนี้ยเหมือน fake out ออกแล้วก็วิ่งเข้าไปเนี่ย ส่งคุ้นๆไหมผมคุ้นๆนะ <laughs> เดี๋ยวแม่งก็ขึ้นต่อ ไม่ <laughs> ต้องห่วง โอเคเดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยARB แล้วกันนะผม Arbitrum นี่แข็งกว่าชาวบ้านเขาเลยนะ ผม ให้กรอบไปตั้งนานแล้วด้วยตั้งแต่ตอนที่มัน เป็นรูปถ้วยตรงนี้ใช่ป่ะเสร็จแล้วทีเนี้ย พอมันพ้นมาเนี่ย test เห็นป่ะ มัน test ตรงนี้ผ่านปุ๊บมันเด้งขึ้นไปนะผมก็เป้าสุดท้ายณเวลาเนี้ย เริ่มหมดแรงแล้วเนี่ยก็คือประมาณสัก 2.16 ประมาณนี้นะครับผม ส่วนเป้าแรกเนี่ยก็ถึงไปแล้วก็ 1.69 อารมณ์ประมาณนี้เนาะ อันนี้ผมให้ไปนานแล้ว โอเค ก็ขอบคุณนะครับผมที่รับชมกันนะ ส่วนเรื่องของ TIA นี้ก็ตอนนี้ยังน่าจะ ต้องมีการทำฐานนะเพราะว่าไอเนี้ยไม่มีฐานเลย ถูกป่ะตั้งแต่ขึ้นมาเนี่ยมันยังไม่มีฐานเลยนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยไอเนี้ยถ้าเกิดว่าจะเก็บเนี่ยรอให้มันแบบ อย่างเงี้ยลงมาปั๊บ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 สักประมาณสัก 8.5 อะไรเงี้ยน่าสนใจนะฮะ อ่ะต่อไปเป็นเนียแล้วกันนะผมเอาจิ้มจิ้มกันไปหลายคนแล้วเนี่ยตัวเนี้ย อันนี้เจอ double top double top เรียบร้อยตรงนี้นะครับผมอาจจะมีการร่วงลงมาแตะประมาณสัก 2.4 2.5 เป็นอย่างมากอะเนาะ ถ้าเกิดว่าใครรอรับไหวนะผมก็รอแถวๆนี้ไปก่อนละกันนะครับก็ผมก็มองว่าตอนเนี้ย คนเนี่ยจะไม่ค่อยเทรดกัน นะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันดึงขึ้นดึงลงดึงขึ้นดึงลงผมว่าถ้าไม่แน่ใจก็ หยุดมือไว้ก่อนหยุดมือไว้ก่อนช่วงนี้ <laughs> ดูป่ะนะเห็นป่ะพอเปิดตลาดมาปุ๊บเนี่ยตัวบางตัวเขียวบางตัวแดงเนี่ยเห็นป่ะมันก็วิ่งเริ่มวิ่งวิ่งแล้วเนี่ยก็เอาเป็นว่า รอดูสถานการณ์ดีๆกันแล้วกันนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับขอได้กำไรทุกคนด้วยนะครับผมรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ